ในระหว่างผม เดินทางมาที่หาดบางแสนมีพี่น้องของเพื่อน เข้าไปที่สวนชวนชมของพี่ตู่หนองจอกนะครับ ในวันนี้ต้องขอประทานอภัยด้วยที่ผมไม่ได้อยู่ต้อนรับท่าน แต่ก็จะ มีน้องชายของพี่ตู่นะครับ คอยต้อนรับคอยดูแลท่าน ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เข้าไปชม ชวนชมที่สวนของชวนชมตู่หนองจอก เมื่อวานนี้ที่ผมเข้าไปที่สวนของพี่ตู่หนองจอก อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ ฝักแตกแล้วผมเก็บมาแล้วก็คือสายพันธุ์ วังสมบูรณ์นะครับ วังสมบูรณ์กิ่งเนี้ยเป็นกิ่งที่คนพัฒนาสายพันธุ์ผสมเกสรเนี่ยก็ให้พี่ตู่มาโดยตรงนะครับ เดี๋ยวยังไงนี่ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง จะเพาะให้พี่น้องผมเพื่อนได้รับชมกัน